วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยว SHANGHAI Natural History Museum ภาษาจีนเรียกว่าช่างไห่จื้อหลานโปอู้กวนพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมสัตว์ต่างๆ
ภาษา เป็น
หลากหลายสายพันธุ์ไว้ในนี้เลย บัตรค่าเข้าตกคนละ 150 บาทมองจาก
แค่
facade ด้านนอกก็มีความสวยมากๆแล้วนะคะทุกคนมาวันเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะประมาณนี้เลยไม่อยากคนเยอะแนะนำมาวันธรรมดานะคะมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดพิพิธภัณฑ์นี้เลยนะคะ
ถ้า แต่
เข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจบ้าง ที่น่าตื่นตาตื่นใจอันดับแรกก็คือมนุษย์นั่นเองเยอะมากเวอร์ในก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆตรงนี้ต้องมาเลยนะคะทุกคน
ด้าน ตรง
มีไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ ที่เราไม่เคยเห็นมากมายตั้งอยู่ในนี้ โครงกระดูกก็มาห้อยอยู่ตัวเบ้อเริ่มเลยชอบก็คือเจ้าตัวนี้เลยไดโนเสาร์คอยาวขยับได้แล้วก็ร้องได้ด้วยนะคะทุกคนต่อมาก็จะเป็นทีเล็กตัวใหญ่แยกให้ดูเนื้อด้านในด้วยนะคะ
สิ่งที่ชอบ เขา สิ่ง มี
ว่ามันเป็นยังไง
และยังมี
สัตว์ที่ถูกสตาฟกระดูกสัตว์จำลองมากมายหลายตัวให้เราค้นหาถ่ายรูปก็เยอะ
โครงและ มุมหา